สวัสดีค่ะ หนูข้าวหอมจากหอมหวานแฟมิลี่ค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่หัวหินซาฟารีค่ะ ก็มีหลายแพ็กเกจเลยนะคะ มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ระหว่างทางนะคะ มีพี่ๆพนักงานหลายคนเลยนะคะ ทักทายกันตลอดทางเลยค่ะ ระหว่างเดินมาไม่นานนะคะ ก็เจอนกแล้วค่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ เกือบเท่าน้องหนูเลยค่ะ เขาเอามาหลายตัวเลยนะคะ กำลังไปขี่ช้างค่ะ
พ่อขึ้นก่อนนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อขึ้นก่อนนะคะ
กิจกรรมแรกนะคะ หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วระหว่างช้างเดินนะคะ ก็มีบ้านช้างอยู่ด้วยค่ะ มีเพื่อนช้างหลายตัวเลยนะคะ วิวธรรมชาติสวยมากเลยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะลูก
เราอยู่ที่บนช้างค่ะ หนูรู้สึกมันโยกไปโยกมานะคะ แล้วน้องกับหมามานะคะ ก็อยู่อีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่กลัวเลยค่ะน้องสนุกมากเลยค่ะ
สนุก
อืม
ลองฟังดูนะคะ ตอนที่หนูขี่ช้างเสียงเงียบมากเลยค่ะ
แลดูหิว
ตอนนี้หนูรู้สึกกลัวมากเลย
กลัวอะไรอะคะ
เพราะตกช้างค่ะ
<laughs>
กลัวจริงนะคะ เพราะว่ามันสูงมากเลยค่ะ
ป๊าป๊าช้างป๊าป๊าดูมีผมด้วยอ่ะ
ช้างหมามาก็มีผม
จริงเหรอ
อืม
มียาวเหมือนของข้าวหอมไหม
เอา
มายาว
อ๋อแปลว่าตัวนี้คือข้าวหอมตัวนั้นคือข้าวหวาน
ว่าหนูผมยาว โอ้
เสียวไหมคะลูก
เสียวมากค่ะ ตอนนี้ตัวหนูไหลลงไปแล้ว
จริงเหรอคะ
ใช่
ยืน ทางนั้นเป็นไงบ้างคะ ตัวนั้นแลดูหิว กินตลอดทาง เหมือนเข้ามาช้อปปิ้ง โอ้โห อื้อฮือลองดูนะครับลึกขนาดไหน ช้างตัวนั้นดูชอบของกินตลอดเวลา
กินเหมือนน้องเลยกินตลอดเลย
ใช่ โอ้โฮ กินแบบไม่หยุดยั้ง
หนู confirm อีกเสียงค่ะ กินเก่งจริงๆ การขี่ช้างนะคะ เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำมากเลยค่ะ
มาเลยค่ะ หนึ่ง
ขอบคุณครับ
ค่อยๆนะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้จะไปดูโชว์จระเข้หรือเปล่าคะ
ก็ได้ครับ โอ้โฮทำไมข้าวหวานเก่งเบอร์นี้เนี่ยลูก
คุณพ่อรับน้องได้นะคะ
เอาอุ้มเลยครับอุ้มเลยครับ
กลัวร้องอย่างเดียวละไป
ขอบคุณครับ
ไม่ร้องอ่ะ
อ๋อ
ขออนุญาตนะคะแม่
อ๋อขอบคุณนะคะ
มาเลยค่ะ
เก่งจังเลย
ให้ตัวนู้นด้วยค่ะ
โอ้โฮตัวนี้แลดูหิวนะ เอาละข้าวหวานป้อนหน่อย ไป
ไม่ยอม
อ้าวทำไมอะลูก
ไม่รู้สิกลัวมั้งตัวใหญ่
โอ้ช้างตัวใหญ่ไหมช้างตัวใหญ่ไหม โอ้ช้างตัวใหญ่มาก
งงหน่อยนะ โอ๊ย ขอบคุณนะคะที่พาไปเดินเล่นนะ
<chuckles>
ขอบคุณพี่ช้างด้วยอาขอบคุณพี่ช้าง
อ๋อ
อ้าวล่วงแล้ว ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เราจะไปดูโชว์จระเข้กันนะคะตามมากันเลยค่ะ หนูไม่เคยดูโชว์จระเข้หนูคิดไม่ออกเลยค่ะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ พอหนูเห็นจระเข้ใกล้ๆนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ให้คุณหมอเช็คจระเข้กันซะก่อนจ้า ขึ้นมาครับนี่ โอ้ยเสียงดังฟังชัดจ้า
ก็มีหลายโชว์นะคะ มีทั้งเอามือเข้าไปในปากจระเข้แล้วก็มีเอา จุ๊บปากจระเข้ด้วยค่ะ เฮ้ยขนลุก
ยกมือ bye bye จ้า bye bye ครับว่าอย่างไรคุณหมอนิ่งไหมจ๊ะ ก็จะเป็นการแสดงโชว์งูนะครับ
ดีมาก
อยู่ทางด้านหลังของพี่โอ๊ตเลยจ้าเชิญที่บอร์ด
สนุกมากเลยค่ะ จริงไหมคะพี่จระเข้ กำลังอุ้มลูกจระเข้
ไม่ลูกแล้วมั้งลูก อันนี้พี่แล้วมั้ง
<laughs> คือพี่เขาก็มัดปากจระเข้นะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ
เพื่อความปลอดภัยนะ ตื่นเต้นไหมคะ
เต้น
Say hi, say hi
เอามาตรงนี้เลยลูกมาตรงนี้เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่จระเข้หน่อยสวัสดี
มาตรงนี้เลยครับผม โอเค เอาหนูยื่นมือมาสองข้าง ยื่นมือมาสองข้างนะคะ ยื่นมือมาเฉยๆลูก ยื่นมือมา โอเค หนูกอดไว้ลูก กอดไว้นะคะ โอเค นี่ โอเค มองกล้องเลยครับผม ไม่กลัวด้วย ไม่กลัวด้วย
หนูชอบเหรอลูก
ไม่กลัวด้วย
ตลกจังเลยอ่ะ
อะจุ๊บ อะจุ๊บ อะจุ๊บ
เมื่อกี้นะคะมีปลาคาร์ฟตัวใหญ่ตัวเล็กกันเลยนะคะ ปลาดู happy มากเลย เห็นด้วยไหมคะ กำลังจะไปดูโชว์งูค่ะ พี่เขานะคะเก่งมากเลยนะคะ ก็คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขาจะจับได้ยังไงคะ แล้วงูนะคะก็ฉก ฉก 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 พยายามฉกเยอะมากเลยค่ะ ระหว่างที่พี่เขาจับนะคะ งูนะคะก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะคะ มันก็พยายามฉกเยอะมากเลยค่ะ แค่จับอย่างเดียวก็ว่าเก่งแล้วค่ะ พี่เขายังหันมามองกล้องอีกค่ะ ลองดูช็อตนี้ดีๆนะคะ ดูสิคะมันฉกด้วยค่ะ โอ้ยขนลุกจริงๆเลยค่ะ พี่เขาจุบด้วย
นี่ เห็นไหมครับ สังเกตดูง่ายก็คือ งูพิษจะมีเขี้ยวสองข้าง แล้วก็จะมีร่องฟันตรงกลาง อย่างนี้เอง สังเกตได้ง่ายนะครับ แต่งูที่ไม่มีพิษก็คือไม่มีเขี้ยวพิษตรงนี้ สองข้างเนี้ย นะครับแต่จะมีสี่แถวเรียงลงมา ตรงกลาง
นอกจากได้ความตื่นเต้นแล้วยังได้ความรู้อีกนะคะเนี่ย แถมเขายังให้ถ่ายรูปคู่กับงูเหลือมอีกนะคะ มามา
รายการต่อไปครับก็จะเป็นการแสดงโชว์เสือนะครับในเที่ยง20นะครับเที่ยง20นะครับจะเป็นการแสดงโชว์เสือนะครับ
ลองดูนะคะ น้องร้องเรียกหาแม่ตลอดเลยค่ะ
เดินรังจอดรถนะครับและเดินครับขึ้นบนไดไปเลยจ้าเข้าสู่รับรางแสดงโชว์เสือเลยครับ
งู
เอาละครับการแสดงโชว์งูนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายจ้า
งู ต่อไปเราจะไปหาบูบี้กันค่ะ บูบี้นะคะ บูบี้เป็นช้างสีขาวค่ะ
บูบี้จับมือไปได้ไหมคะ อ๋อบูบี้จับ
บูบี้เขาจับมือหมามาเข้าไปด้วยนะ ดูสิ ดูสิ
สวัสดีค่ะ
บูบี้ขี้อ้อนมากเลยนะคะ เข้าไปกอดหมามาใหญ่เลยค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาไปไปเข้าหวานเลยค่ะ มาดูก็หวาน
ท่าทางน้องเหมือนอยากเข้ามาด้วยค่ะ พอตอนจะกลับนะคะ บูบี้ไม่ยอมปล่อยมือหมาม้าเลยค่ะ น่าจะอยากให้หมาม้าอยู่ต่อเลยค่ะ เอาเป็นว่าไว้เดี๋ยวมาหาใหม่แล้วกันนะ เมื่อกี้นะคะก็ไปจับบูบี้มานะคะ ก่อนที่จะไปดูโชว์ต่อไปนะคะ ก็แวะมากินสับปะรดด้วยค่ะ สดๆจากไร่ข้างๆเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ กำลังจะไปดูโชว์เสือ พี่ๆพนักงานที่นี่นะคะ ใจดีแล้วก็ช่วยเหลือตลอดทางเลยค่ะ ที่เห็นในกรงนะคะ เขากำลังถ่ายรูปกับเสืออยู่ค่ะ หู สุดยอด มีเสือหลายตัวเลยนะคะ มีเสือสีขาวด้วยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ตัวใหญ่มากด้วยค่ะ มีหลายโชว์ที่เสือทำได้นะคะ มีทั้งไต่เชือกนะคะ เดินสองขาก็ได้นะคะ เสียงดังน่ากลัวจริงๆ แล้วก็มีให้อาหารเสือด้วยนะคะ ดูสิคะมันยืนขึ้นมากินด้วยค่ะ ท่าทางน่าอร่อยเชียว ช้างโชว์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 โชว์โชว์ช้าง ที่นี่นะคะดีมากเลยค่ะ ให้ลงไปนั่งนะคะ แล้วถ่ายรูปบนช้างได้ด้วยนะคะ ถ่ายกี่คนก็ได้นะคะ ถ่ายมา2รูปด้วยค่ะ หนูนะคะ มีที่นี่นะคะ มีช้างหลายตัวเลยนะคะ แต่ละตัวนะคะก็มีชื่อด้วยนะคะจำแทบไม่ไหวเลยค่ะ และน้องหนูนะคะ ชอบนะคะโบกมือด้วยค่ะ มีช้างโยนบาสเกตบอลไกลมากเลยนะคะ
ตั้งจังว่าเฮ้ยมาทำไมอย่ามาเร็วไม่เกี่ยวเฮ้ยอย่าไปไหน เนี่ยดูทางไอ้ทุกทำกับการช่วยได้จ้า เอาเข้าไปก้านตัวเลย
มันเดินได้
โอ้เข้าไปแล้วจ้า
อะไรคะลูก เรียกให้มา มานี่มานี่
ชุดต่อไปครับมาดูกับน้อง
ข้างในนะคะมีโชว์หลายโชว์มากเลยนะคะ แล้วหนูกับน้องนะคะ ชอบมากเลยค่ะ หลังจากดูโชว์ช้างเสร็จนะคะ เราก็ไปพักกินอาหารนะคะ วิวนะคะ สวยสวยแถมยังมีบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติด้วยนะคะ พอกินอาหารเสร็จนะคะ เราก็มาให้อาหารยีราฟนะคะ น้องก็ให้ด้วยนะคะ ไม่กลัวเลยค่ะ น้องหนูก็ให้นะคะ นอกจากยีราฟนะคะ ก็มีม้าลายด้วยนะคะ ม้าลายนะคะ มีตั้ง3ตัวแน่ น่ารักมากเลยนะคะ แถมหนูยังได้จับม้าลายด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกที่หนูได้จับเลยค่ะ ปกติมันไม่ได้ให้จับง่ายๆนะคะเนี่ย น่าจะรู้ว่าหนูเกิดปีเดียวกัน
นี่น้องตรงนี้เลยนะคะคนสวย ไม่ต้องกลัวลูกโอเค เดี๋ยวให้น้อง นี่แน่น้องกอดเลยน้องธัญญาน้องธัญญาโอเคมาโอเค หันมาทางนี้ดีลูกเดี๋ยวมือเข้ามา
ฮัลโหล
โอเคยิ้มสวยๆก่อนยิ้มสวยๆก่อนแล้วยิ้มสวยๆก่อน ขึ้นมาดิขึ้นก่อนยิ้มมายิ้มไปเลยไปเลย
<laughs> อันนี้คือท่ายิ้มเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
อันนี้คือพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะพี่เขาอุ้มออกมาให้ ถ่ายรูปด้วยค่ะ ธัญญานะคะ น่ารักมากเลยนะคะ มีหอมด้วยนะคะ เขินด้วยนะคะ เหมือนคนจริงๆเลยค่ะ ชอบให้เกาพุงด้วยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับทริปหัวหินซาฟารีนะคะ ถ้าใครไปที่หัวหินซาฟารีนะคะ ฝากทักทายน้องบูบี้กับน้องธัญญาด้วยนะคะ